ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับพ่อบุญหลาฟาร์มครับผม ผู้ใดที่กำลังหางัวราคาเบาๆราคาหลักพันนะครับพี่น้องครับมื้อนี้กะมาคือเก่ามีให้หลายโตนะครับพี่น้อง มื้อนี้กะมีทั้งหมดนี่16 รายการนะครับเด้อพร้อมกับควายอีก3โตนะครับพี่น้องครับนี่แหละรวมกันนี่แหละ16 รายการครับแต่ว่าควายนี่ก็ยังท่านได้ติดเบอร์ให้ดอกเอากะสิมี13หมายเลขนะครับที่เริ่มหมายเลขหนึ่งจากงัวไปนะครับเนาะ พิกัดของพ่อบุญหลาฟาร์มนะครับเด้อก็อยู่ที่บ้านหนองแวงยาวตำบลดอนดูอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ อยากได้งัวราคาเบาๆนะครับเนาะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมมาชมคอกได้ซุมื้อแหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้งัวก็มีให้ถือว่าให้เลือกพอสมควรอยู่ครับสำหรับผู้ใดมักราคาเกษตรกรเนาะมานี่ได้ ก่อนอื่นก็สิไปทักทายกับทาง เจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับพ่อบุญหลาด้วยครับเด้อ
ครับผม
วันนี้น้องดูดีบ่อยู่พ่อบุญหลาเป็นมวยแทนอีกก่อน
ครับผม มื้อนี้น้องนุ่นนี่ไปส่งงัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ออกเดินทางเพิ่งออกเดินทาง
ครับผม แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวก็โทรติดต่อเบอร์อยู่หน้าจอตรงนี้ 0892791655 นะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0960518735 แล้วก็สามารถไปติดตามเพจได้ที่ เพจพ่อบุญหลาฟาร์มบ้านหนองแวงยาวนะครับมีงัวมาใหม่เพิ่นกะสิเอาไว้ในเพจก่อนนะครับเนาะเอาพ่ออยู่นี่ปกตินี่ส่งฟรีสุโตนะครับเนาะ
บาง
ก็สิมีบางรายการ
เป็นบางรายการมันมีงัวผูราคาหน้าคอกอยู่ 3-4 ตัวอยู่พี่น้องใกล้เคียงให้เอารถมาใส่เอา
ครับผม
ถ้าซื้อตัวมีการซื้อขาย 2-3 ตัวเขาก็ส่งฟรีได้คือกัน
ครับผม
ติดมานำกันได้แต่ว่าถ้าซื้อตัวเดียว2ตัวเนี่ยคือมาเอาอยู่หน้าคอก
ครับ สิมีบางรายการสิ
มีบางรายการให้
ครับผม
คือราคาหน้าคอก
ครับผม
ครับครับ
อยู่นี่ก็ฉีดยาบำรุงยาพยาธิให้หมดทุกตัว
ฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องไปเลี้ยงต่อได้เลย
ครับผม
ตามนี้เราก็รับประกันให้1 เดือน
ครับ
ครับ
มื้อนี้จะเริ่มจากควายก่อนแม่นบ่
เราจะควายก่อนครับเราจะควายก่อนเนาะ
ผู้ใดอยากจะได้ควายอยู่นี่ก็มีมาให้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อมีมาทุกรอบแหละครับรอบละโต2โต3โตแล้วแต่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับพี่น้องครับนี่รอบนี้ก็จะมีมาให้อยู่3โตนะครับพี่น้องเด้อก็ตัวค่อนข้างที่จะเป็น นาเลี้ยงครับพี่น้องครับมีอยู่3ตัวเป็นควายสาวน้อยนะครับเนาะ
ตัวที่หนึ่งตัวพี่ครับ
ตัวที่หนึ่งเอาตัวนี้นะครับพี่น้องแต่ว่าท่านในใส่หมายเลขเอาเป็นตัวที่หนึ่งเอานะครับ
ตัวที่หนึ่งครับ
ควายประมาณจักเดือนพอตัวนี้
ก็สิประมาณ 6 เดือนอยู่ดอก
ประมาณ 6 เดือนได้ เป็นควายตัวแม่เด้อครับ
ตัวแม่ เป็นตัวแม่เด้อครับเด้อ
นะครับเนาะ ควายตัวแม่สูงก็สิเท่าไหร่ 120 ได้บ่พ่อ
ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณ 120 ได้นะครับเนาะ นี่เด้อ
ควายฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดหาควายไปเลี้ยงอยู่ก็งามๆ น่าเลี้ยงอยู่ดอกครับ
เป็นตัวเป็นตาเลี้ยงอยู่
ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ครับ ตัวนี้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเด้อ
ส่งฟรีทั่วอีสานหมู่นี้นะครับเอาจังตัวแรกนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
ครับ 15,000 บาทครับ
นี่ 15,000
15,000
ต่อรองได้
ครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้อง
ฉีดยาถ่ายเรียบร้อยเด้อครับเด้อ
ครับ ฉีดยาถ่ายให้แล้ว อันนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อใดบุครับตัวนี้
พ่อบ่ชัดเจน
บ่ชัดเจนเนาะ
เบิ่งตามผมงามเนาะ
ครับ ก็ถือว่าน่าเลี้ยงกันเนาะพี่น้อง หมื่นกว่าบาท ตาแต้มแก้มจ้ำ
หน้าโหนกดีอยู่
ปากคาบแก้วนะครับเนาะ ถุงเท้าขาวนะครับพี่น้องครับ นี่อ่องสองสามอ่องพุ่นตัวนี้พี่น้อง เอา
ครับ
เลือกเอา เบิ่งเอานะครับเนาะ
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งนะครับพี่น้อง
15,000 บาทครับ
15,000 นะครับเนาะ นี่ โอ้ กกหางใหญ่ดีอยู่พี่น้องครับ นมกะซี บ่มีตำหนิหยังหรอกครับผม นี่ อยู่นี่หายห่วงครับเรื่องตำหนินะครับพี่น้อง
รับประกัน รับประกัน
รับประกันให้นะครับเนาะ นี่ ท่าเดินท่าย่างตำหนิบ่มี ขาบ่ถกบ่ถอน
อีหล่าย่างเลย ย่างเลย
เดินไปเลย
เดินได้เลย
เบิ่ง นี่นะครับ
โอ้ ตัวเกลี้ยงเกาดีเด้อ
นี่ ตัวเกลี้ยงดีแล้วพี่น้องครับ เอาอ่างๆ เลยล่ะตัวนี้ก็ได้
ขาวจุนพูน
นะครับเนาะ นี่แหละครับ แค่ตัวแรกเด้อครับพี่น้องครับ ควายตัวแรกนะครับเนาะ นี่ ผู้ใดหาควายเลี้ยงอยู่กะมาเลือกเอาพี่น้องครับ อยู่นี่ มีมาให้ทุกรอบนั่นแหละครับ นี่ ตัวที่สองครับพ่อ
ตัวที่สองคือตัวพี่
โอ้ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอีก
ใหญ่ขึ้นมาอีกครับ
ใหญ่ขึ้นมาอีกเด้อครับพี่น้องครับ
อ่างๆ เลย เดินเลย เดินเลย เดินเลย
ท่าเดินท่าย่าง ตัวนี้งัวจัก เอ้ย ควายจักเดือนครับ
น่าจะ 8 เดือนขึ้นแล้วครับ
น่าจะ 8 เดือนขึ้นนะครับ อันนี้มาจากคอกเดียวกันบ่พ่อ
ครับ มาจากคอกเดียวกัน
เนาะ
มาจากคอกเดียวกัน
อยู่กันดีๆ พี่น้องครับ นี่เบิ่งหน้าเบิ่งวงเขาเอา ควายประมาณ 8 เดือน ตัวนี้สูงกว่าใหญ่กว่าเด้อพี่น้องเด้อ
125 ได้บ่
125 โดยประมาณนะครับเนาะ นี่แหละ 120 กว่า นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ออกจากพุ่นกัน นี่ นี่นะครับพี่น้อง เอาเบิ่งท่าย่าง เบิ่งทางท้ายนะครับพี่น้องครับ นี่ดูท่าเดินนะครับ อ่ะ ตัวนั้น 15,000 เนาะ
ตัวนี้ 16,000 ครับ ตัวที่สอง
ตัวที่สองนี่ 16,000 นะครับเด้อ ตัวนี้ 16,000 นะครับเนาะ อ่ะ ต่ออีกพี่น้อง
ต่อได้ ต่อได้
นี่ตัวนี้
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ อ่ะ 16,000 เด้อครับพี่น้องครับ
15,000 16,000
ให้เทียบใส่กัน 15,000 กับ 16,000 พี่น้อง
เกินกัน 1,000
ลื่นกัน 1,000 หรืออยากจะยกคู่
แล้วอยากยกคู่ ยกได้ ยกได้
ยกได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดอยากเบิ่งงัวก็เลื่อนไปเบิ่งได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
ควายสองตัวแล้ว เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวที่สามครับ
ตัวที่สาม
ตัวนี้งามๆ เด้อพี่น้องครับ เบิ่งคอปลาเข็งคอตันผือหลือเลยครับ ขาก็บักใหญ่นะครับเนาะ
อันเพิ่นว่าเป็นลูกเก้าเจริญ
เพิ่นว่าเป็นลูกเก้าเจริญ
แม่นแม่นแม่นครับ
อันนี้มีใบให้นำบ่พ่อ
ใบ อันซื้อต่อมือพ่อค้า เพิ่นว่าเป็นลูกเก้าเจริญ
แต่ว่าตัวนี้งามเด้อพี่น้อง เห็นนี่ งาม เห็นได้แตกต่างเลยจากตัวนั้นนะครับพี่น้องครับ
ลูกหลอด ลูกหลอด
น่าจะลูกหลอดนะครับ น่าจะลูกพ่อพันธุ์ตัวดีเลยล่ะตัวนี้ เบิ่ง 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 นี่ จักเดือนพ่อนี่
ก็ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน
ประมาณ 3 เดือนพี่น้อง แต่มันโต
มันโตใหญ่
โตใหญ่ โตอ้วนดีนะครับ
กินหญ้าบ่ต้องห่วงเลยครับ กินหญ้าเก่งเด้อ
กล้ามเนื้อท้าย
กล้ามเนื้อท้าย เงา
หางก็บักใหญ่พี่น้องครับ
เป็นตัวแม่เด้อ
ตัวแม่เด้อครับ ทั้งสามตัวเลยเด้อครับเด้อ
บ่แม่นตัวผู้ ตัวแม่
บ่เป็นตัวผู้นะครับเนาะ ควายตัวแม่เด้นี่ ตันผลืด เดี๋ยวสิถามตัวนี้ให้เบิ่งนะครับเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
17,000 บาทครับ
ตัวนี้ 17,000 เด้อครับพี่น้อง หลายๆ คน
ตัวน้อยแต่ว่าแพงเด้
แม่นครับ หลายๆ คนว่าตัวนี้คือตัวน้อยกว่านะครับพี่น้อง แต่ว่าน้อยกว่า แต่ว่าเบิ่งพันธุกรรม เบิ่งความสวยงามนะครับเนาะ นี่ ตัวนี้ไปได้ไกลเด้อครับ
เล็บสักจึกเลยเล็บ
แม่น แข้งขาใหญ่ๆๆ
เออ แข้งขาใหญ่
ผู้ใดหาควายงามกับตัวนี้ไปเลี้ยง
ตัวน้อยคือแพงกว่าก็เบิ่งเอา
แม่นครับ อ้าว งามตันผลือแขนดีครับ
ข้อปลาเข็งเกิน
นี่ นี่นะครับ โอ้ กินหญ้าดีตัวนี้พี่น้อง
กินหญ้าเก่ง
สูงจักเซนแล้วพ่อนี่
ก็สิ 100 บ่
100 ได้บ่ ประมาณ 100 เนาะ
ประมาณ 100 เนาะ
เออ นี่
อยู่ประมาณ 100 อยู่
แต่ว่าตันดีเด้อครับพี่น้อง เอ้า เบิ่งกล้าม ไอ้กล้ามท้ายไหมพี่น้อง นี่
เขามีความน่ารักมากเลย
นี่ น่ารัก
เล็บม้วนมึงกึ่งเลย
อันนี้คือ 17,000 นี่คืออนาคตสิใหญ่ไปได้หลายเด้อ
เออ สิไปหลาย
เนี่ย สิใหญ่ไปอีกคักอยู่
เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เด้อ ความแตกต่าง เบิ่งเอา
นี่นะครับ เอา นี่แหละ ควายมีอยู่สาม
มีสามรายการครับ
สามรายการ เดี๋ยวจะพาไปเริ่มหมายเลข 1 นะครับเนาะ
หมายเลข 1 ทั้งพุ่นครับ
หมายเลข 1 เอาเป็นวัวหมายเลข 1 นะครับพี่น้อง เออ แดดออกพอดีนะครับ เอามาเบิ่งเอา สำหรับผู้ใดโทรมาแล้วบ่ทันนะครับพี่น้องครับ ก็ไปเบิ่งที่หน้าเพจได้เด้อครับเด้อ งัวมาเรื่อยๆ นะครับ เพจพ่อบุญหลาฟาร์มนะครับเนาะ นี่ หลายๆ คนเบิ่งคลิปที่แล้วตะกี้มันมีงัว 3,000 เนาะ มีอีหลีเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันเนาะ นี่แหละตัวแรกก็จะเริ่มจากตัวผู้เนี่ยนะครับ เป็นหมายเลข 1 นะครับ ตัวนี้งัวจักเดือนแล้วพ่อ งัวจักเดือนแล้วตัวนี้
6,000
6,000 งัวจักเดือนแล้วครับ
ประมาณ งัวประมาณ 4 เดือนคือสิดอก
ประมาณ 4 เดือนนะครับเด้อ อันนี้เพิ่นเปิดไว้ 6,000 นะพี่น้อง อันนี้คือออกค่ารถเองนะครับเด้อ อันนี้ออกค่ารถเองนะครับเนาะ ตัวนี้ นี่ละ ผู้ใดอยากจะได้ก็มาเอานะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ สีแดงดีเลยนะครับเด้อ สีแดงดีนะครับ สูงก็สิประมาณ 100 เซนนี่แหละพี่น้อง นี่ เออ สูงประมาณ 100 เซนได้เด้อครับเด้อ อันนี้ออกค่ารถเอาเนาะพ่อเนาะ
แม่น ราคาหน้าคอกเด้อครับเด้อ
เออ ราคาหน้าคอกออกค่ารถเอา หรือว่าผู้ใดอยากจะเอาตัวนี้กับตัวอื่นไปได้ก็
ก็ได้คือกัน
ให้ฟรีนะครับเนาะ
ส่งฟรีคือเก่า
เออ ส่งฟรีคือเก่านะครับเนาะ นี่แหละตัวแรก ตำหนิบ่มีพี่น้อง
บ่มีตำหนิครับ
ตำหนิไม่มีนะครับเนาะนี่เบิ่ง
ไม่มีเป็นงัว เป็นงัวผู้เด้อ
เป็นงัวตัวผู้เด้อพี่น้องครับ
บ่แม่นงัวตัวแม่ เป็นงัวตัวผู้
งัวตัวผู้เด้อครับพี่น้อง
เบอร์ 1 งัวตัวผู้ราคา 6,000 บาท
ราคา 6,000
6,000 บาท ราคาหน้าคอกนะครับ
ราคาหน้าคอกออกค่ารถเอา เออ
ออกค่ารถเอา พี่น้องใกล้เคียงรถมาใส่เอา
ครับผม นี่แหละ อ่ะ 6,000 ก็ได้ประมาณนี้นะครับ
6,000 เด้อ บาท เบอร์ที่ 1
ครับผม อ่ะ นี่
เออ
นี่นะครับเด้อ
ฉีดยาถ่ายเรียบร้อยเด้อครับเด้อ
อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เอานี่เบอร์ 1 นะครับเด้อพี่น้อง
เบอร์ที่ 1 เป็นตัวผู้
ตัวผู้ อ่ะ เบอร์ที่ 2 ครับ
เบอร์ที่ 2 เป็นตัวผู้อีกครับ
ตัวผู้คือกัน อ่ะ ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีก
โอ้ ตัวนี้ดูกใหญ่ขึ้นมาอีกแล้ว
ครับ ตัวนี้ดูกใหญ่ขึ้นมาอีก
เออ
อ่ะ ตัวผู้ ไอ้นี่งัวจักเดือนครับ
ก็สิประมาณ 3-4 เดือนอยู่ดอก
ประมาณ 3 ถึง 4 เดือนว่าซั่นพี่น้อง
3 ถึง 4 เดือน ไข่ ตัวนี้ดูกใหญ่กว่ากัน
เออ เอา ผู้ใดกำลังหางัวไปเลี้ยงอยู่
เออ ไปขุนเนาะ ไปขุน
ครับผม นี่
สายขุน
นะครับ เด้อ เดี๋ยวสิเบิ่งให้ เป็นโบดเด้อครับเด้อพี่น้องครับ เออ นี่เบิ่งท่ายืน
โบดหัวโล้น
แข้งขาใหญ่ดีเด้อครับ ตัวนี้
แข้งขาใหญ่ ดูกใหญ่ครับ
แข้งขาใหญ่ดี เป็นหัวโล้นนะครับเนาะ
ราคาหน้าคอก 7,000 บาทครับ
ตัวนี้ 7,000 นะครับเนาะ
7,000 บาท ออกค่ารถเอง
ตัวนี้ราคา 7,000 นะครับ ออกค่ารถเองพี่น้อง อ่ะ 7,000 เป็นงัวโบด ตำหนิบ่มีนะครับเด้อ อ่ะ ตำหนิไม่มีนะครับเนาะ เออ นี่เบิ่งเอานะครับ อ่ะ พี่น้องเห็นชัดบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิไว้งัวให้จะเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะไว้ให้ เออ นี่นะครับเนาะ นี่ สิพาเบิ่งสีนี่แหละ ตัวนี้ 7,000 นะครับพี่น้องครับ อ่ะ หันหน้าให้ลูก เออ นี่ 7,000 นะครับเนาะ งามๆ เลย เอา อ่ะ นี่ 7,000 โทรได้ มีจริงๆ ครับพี่น้อง
มี มี มี
อ่ะ นี่เด้อ อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวที่ 3 ครับพี่น้อง เบอร์ 3 ของ
เบอร์ 3 เป็นตัวผู้คือกัน
เป็นตัวผู้คือกันนะครับพี่น้อง
เออ
มื้อนี้ตัวผู้มาหลายจังหน่อย เดี๋ยวตัวแม่จังเบิ่งกันนะครับ ตัวแม่ก็หลายอยู่ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เนาะ
ตัวใหญ่ขึ้น ตัว
ใหญ่ขึ้นไปอีก
เป็นตัวเต็มกว่า
เออ ตัวเต็มกว่าพี่น้อง ตัวยาวกว่า แล้วก็เป็นแดงโบดคือกันนะครับ เป็นตัวผู้ ตัวนี้จักเดือนแล้วพ่อ
ก็น่าจะอายุประมาณ 3-4 เดือนคือกัน
เออ ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่หน้าตานะครับเนาะ เออ โบดเลย เบิ่งแนวหลังครับพี่น้องครับ อ่ะ ก็ถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่ง ให้น้องยืนดีๆ เข้ากัน เออ เอาเสี่ยวจากขากัน
ตัวนี้
ครับเนาะ
อยากติดเล่นิดนึง
อ๋อ นี่นะครับเนาะ
เห็นปะ อ่ะ ติดเล่นิดนึง
นี่เบิ่ง เออ ทางซ้ายของน้องเขา เดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับเด้อ ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
ราคาเดียวกับเบอร์ 2 7,000 คือกัน
อ่ะ ตัวนี้ก็ 7,000 นะครับพี่น้องเด้อ
7,000 ราคาหน้าคอก
ตัวนี้ก็ 7,000 นะครับพี่น้องครับ ราคาหน้าคอก
เออ ออกค่ารถเอง
7,000 ออกค่ารถเอานะครับเนาะ เออ นี่นะครับ จับคู่ยกใส่กันกับหมู่
ยกคู่ใส่กันก็ได้
ไปส่งได้เด้อครับพี่น้อง ส่งฟรีให้เลยนะครับเนาะ
ไปนำเพิ่นได้
ครับผม นี่
เบอร์ 3
อ่ะ นี่เอาหางใหญ่ๆ นี่แหละเบอร์ 3 ครับผม เออ นี่นะครับ อ่ะ เบิ่งเอา
6,000 7,000 7,000
ส่วนสูงก็สิ 100 เซนนี่เนาะพ่อ
ประมาณ 100 บวกๆ อยู่ดอก
เนาะ
100 นิดนึง 100 เซน 100 บวกๆ
เบิ่งเอาพี่น้องครับ สามตัวแล้วนะครับเนาะ อ่ะ ก็สิมีเสียงฮ้องจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ งัวมันสิฮ้อนแดดจักหน่อยนะครับเนาะ นี่ นี่ครับ สามเบอร์แล้ว เบอร์ที่ 4 ครับ
เบอร์ที่ 4 อ่ะ เป็นงัวผู้อีก
เบอร์ที่ 4 ก็ยังเป็นงัวผู้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นงัวผู้อยู่
เออ นะครับเนาะ
มื้อนี้หนุ่มหล่อหลาย
เออ นี่นะครับเด้อ
โอ้ หล่อหล่อ
ตัวนี้งัวจักเดือนพ่อ
ก็จะ 4 เดือนอยู่หรอกครับ
ประมาณ 4 เดือนนะครับพี่น้องครับ
4 เดือน 3-4
ประมาณ 4 เดือน ตัวนี้ก็สูง 110 ได้บ่
สูง 100 บวก
100 บวกๆ นะครับพี่น้อง
เออ ตัวนี้ตัวใหญ่
ถ้ายางบ่มีปัญหาเด้อครับเด้อ นี่ อ่ะ นี่สิเบิ่งอีกข้างหนึ่ง เป็นตัวผู้นะครับพี่น้องเด้อ
ตัวผู้
เป็นตัวผู้
ก็ยังเป็นราคาหน้าคอกอยู่
เออ อันนี้ออกค่ารถเองนะพี่น้องเด้อ ออกค่ารถเอง ตัวที่ 4 นี่ก็ได้ เอา ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้ 8,000 บาทครับ
ตัวนี้ 8,000 ออกค่ารถเองนะพี่น้องเด้อ
เบอร์ 4
นี่ 8,000 ออกค่ารถเองนะพี่น้องเด้อ
ถ้าไปนำหมู่ก็ส่งได้คือเก่า
ครับผม ถ้าไปนำหมู่ก็ยังถือว่าไอ้ส่งฟรีทั่วอีสานให้ได้อยู่เนาะครับเนาะ นี่ เอา นี่แหละ ผู้ใดอยากได้ตัวอื่นก็จับตัวนี้ซะอีกก็ได้นะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวผู้
ครับผม ตัวผู้หมดนะครับ หมายเลข 1 ถึงหมายเลข 4 ตัวนี้ 8,000 เนาะ
8,000
ตัวนี้ 7,000 ตัวที่ 3 นี่ ตัวนั้นก็ 7,000
7,000
ตัวแรก 6,000 นะครับเด้อ เอา สี่หมายเลขแล้วนะครับเนาะ
สี่หมายเลขแล้ว
นี่นะครับ เป็นงัว แต่ว่างัวโบดดีสุดโตเด้อพี่น้องเด้อ
เอา ติดโบดทุกตัว
ติดโบดนะครับเนาะ นี่ไข่ดำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวแม่นะครับบัดนี้ ตัวนี้เป็นเทาโบดนะครับเด้อพี่น้อง
เทาโบดหัวโล้น
เออ เป็นหัวโล้น เทาโบด อ่ะ บัดนี้เริ่มเข้าสู่ตัวแม่แล้ว ตัวนี้งัวจักเดือนครับ
ก็สิประมาณ 4 เดือนแล้วครับ
ประมาณ 4 เดือนนะครับเด้อ เป็นเทาโบดหัวโล้นๆนะครับเนาะ
เอาโบดครบเลย
เออ ตัวนี้สูงเท่าไหร่พ่อ
ก็สิลงสูง 100 บ่
ประมาณ 100 เซนนะครับ ประมาณ พี่น้องครับ เออ นี่เด้อ เอามาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่ ตัวแม่นี่เป็นงัวเทา อันนี้หามาให้สำหรับผู้ที่อยากจะได้ราคาเบาๆนะครับ
ราคาเบาๆ เนาะ
หาใส่เงินให้พี่น้องนะครับเด้อตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 9,000 ครับ
ตัวนี้ 9,000 นะพี่น้องเด้อ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
อันนี้คือส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ส่งฟรี เออ
แล้วก็ต่อรองได้อีก
ถ้าซื้อตัวนี้กับซื้อหมูผู้ก็ไปนำกันได้
คันซื้อตัวนี้กับตัวผู้อีกตัวหนึ่งก็ไปนำกันได้เลยเนาะ
ไปนำกันได้
ครับผม ตัวขาวนี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ
ส่งฟรีทั่วอีสาน
9,000 พี่น้องครับ อ่ะ นี่เราจะพาเบิ่งหน้าคักๆนะครับเนาะ นี่เป็นงัวโบดนะครับ ก็ถือว่าไส้น่ารักน่าเลี้ยงพี่น้องครับ นี่
หัวโล้น หัวโล้น
9,000 เป็นหัวโล้น เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับเด้อ นี่ อ่ะ นี่แหละ งัวหลักพันหลายเด้อครับ มาเรื่อยๆอยู่ นี่เบิ่งท่าเดินท่าย่าง ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเลาะให้ย่างไปเบิ่งทางขวาอีกนะครับ เออ
สีเดียวกัน
สีเดียวกันเลยนะครับเนาะ
เออ ธรรมดางัวน้อยเนาะ
ครับผม นี่
เบอร์ 5 เนาะ
เบอร์ 5 แล้ว
เออ ตัวเมียตัวที่ 5 เบอร์ 6
ต่อไปเบอร์ 6 ก็เป็นตัวแม่อีกเด้อครับ
เป็นตัวแม่แล้วครับนี่ โอ้ แดง
ตัวแม่แดงจึ่งขึ่งโบดบัดนี้ หัวโล้นคือกัน
หัวโล้นคือกันครับ
ตัวนี้งัวจักเดือนพ่อ
ก็จะน่าจะ 4 เดือน
น่าจะประมาณ 4 เดือนนะครับเด้อ ครับ เป็นแดงโบดนะครับ
แดงเนาะ โบดครบเลย
โบดครบ อ่ะ นี่แหละ อ่ะ มาเบิ่งนะครับเนาะ นี่ แดงโบดเลยนะครับ พี่น้องครับ อ่ะ นี่แหละ มาเบิ่งตัวนี้ว่าทางพ่อบุญหลายจะเปิดไว้เท่าใดนะครับเนาะ
นี่ละ สวยๆ ลูกกินสวย
ๆ สวยๆงามๆเลยตัวนี้
โอ้ แดงเสมอ
ตัวนี้พ่อเปิดเท่าใด
เปิด 9,500 ครับ
ตัวนี้ 9,500 ได้พี่น้อง ยังบ่ถึงหมื่นคือกัน
9,500
อันนี้ก็คือต่อรองได้อีก
ครับ ต่อรองได้
ส่งให้ฟรี
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ครับผม เอาเลือกเอา
สวยๆ
ตัวผู้จะเอาตัวใดใส่กะจั่งว่ากันนะครับเนาะ นี่เด้อ เบิ่งหน้าตาชัดๆนะครับพี่น้อง
หน้าแป๋วดี
นี่นะครับเด้อ
น่ารัก น่ารัก
เดี๋ยวจะอวยให้อีกนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งด้านซ้าย เบิ่งตอนยืนเที่ยงๆ บัดนี้ อึ๊บ เบิ่งท่าก้าวย่าง เอ้า ตำหนิบ่มีครับ นี่ละ 9,500 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้
9,500 ครับ
อ่ะ อยากได้ก็เอาครับผม นี่ละ ตัวนี้งัวตัวละหลักพันนี่หลายเลยแหละครับผม เอา
เบอร์
ต่อไปเป็นเบอร์ 7
ต่อไปเป็นเบอร์ 7
เบอร์ 7 เป็นเทาบดหัว
เทาบด เออ ครับ โอ้
ตัวนี้เฮ็ดเขาเด้อพี่น้องครับ
น่าจะเฮ็ดเขาเนาะ
เออ เฮ็ดเขาให้หายแล้วนะครับเนาะ ตัวนี้อายุจักเดือนครับ
น่าจะ 4 เดือนคือกัน
น่าจะ 4 เดือนนะครับเด้อ สูงก็สิ 100 เซนบวกๆ เนาะ
100 บวกอยู่ดอก
100 บวก
แต่ว่าเขาได้ความยก
อันนี้ยืนงามพี่น้อง เป็นงัวที่ทรงดีครับผม
ยืนยก
ประมาณ 4 เดือน ตัวนี้นี่ เออ เดี๋ยวนะ ย่างกำลัง เบิ่งท่าย่างไปนำพี่น้องครับ
หลายย่าง
ท่าเดิน อ่ะ
สวยสวย
เด้อ อ่ะ เดี๋ยวติดตามราคาให้พี่น้อง พี่น้องเขายืนดีๆ จักหน่อยกันนะครับเนาะ นี่ อ่ะ นี่หน้าตาเด้อครับเด้อ นี่เบิ่งหน้าตา เอา ด้านซ้าย
โอ้ สวยสวย
ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
11,000 อ่ะ ตัวนี้ ขามหมื่นซะเนาะ
ตัวนี้ 11,000 นะครับพี่น้อง
ตามความสวย ตามความสวย
เออ ตามความงามนะครับเนาะ
ต่อรองได้คือเก่าละ
11,000 ต่อรองได้อีกนะครับเด้อ นี่เราจะพาเบิ่งหน้าชัดๆ อ่ะ ตัวนี้โบดดีนะครับ
โลนเนาะ ทำเขา
อ่ะ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว
เออ สวยเลย
เออ นี่ยืนยกๆ
11,000
อ่ะ ตัวนี้ 11,000 นะครับเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งทางท้ายนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิรอให้น้องเขาย่างอวยไป อ่ะ ตัวนี้เงาหางใหญ่ดีเด้อครับพี่น้องครับ
โบดครบเลย
ตรงสิก็ได้ เงาหางใหญ่แล้วก็โบด เออ นี่ 11,000 นะครับเนาะ
เออ เชิดดี
ตำหนิบ่มีนะครับ
รับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิ อ้าว
ถ้ามันเล็ดลอดสายตาเขารับผิดชอบคือเก่า
มักตัวนี้ก็มาเอาพี่น้องครับ เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับเด้อ พี่น้อง
เบอร์ 7
อ่ะ เบอร์ 7 แล้ว พี่น้องสงสัยตัวใดก็ถามเอาอีกนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเบอร์ที่ 8 ครับพี่น้องบัดนี้
โอ้ มื้อนี้หนุ่มหล่อหลายเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้มีหนุ่มหล่อหลายเพราะว่า
หนุ่มหล่อหลาย หนุ่มหล่อหลาย
จริงๆ หนึ่งงัวสาวนี่มาหลายอยู่ เพิ่นไปส่งเมื่อกี้นี่แหละ
เออ เพิ่น
ครับผม
พี่น้อง
อ่ะ ตัวนี้เป็นงัวเฒ่าแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกเด้อครับเด้อ
โอ้ หนอกตั้งหลังตรงเว้ย
หนอกตั้งหลังตรงทรงดีขึ้นหลาย
ทรงดีขึ้นหลาย
หน้าผากแดงๆ
เออ
ตัวนี้งัวจักเดือนพอ
ก็น่าจะ 5 เดือน
5 เดือนได้ สูงนี่ 115 น่าจะได้เด้อครับ
เต็ม
ดังน้ำต่ำนี่เนาะ เต็มดี ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 12,000 บาทครับ
ตัวนี้ 12,000 นะครับเด้อพี่น้อง เอาผู้ใดหาที่เป็นงัวผู้อยู่มื้อนี้มีให้เลือกหลายเลยนะครับ
ไปขุนต่อไปต่อยอด
ราคาเบาๆ นี่ ทรงนี่ปานบราห์มันร้อยครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้ นี่หน้าผากแดงๆ
หนังดี ดูเขาดูเขาหนังดี
คอขาดำเล็บบ่มีปัญหา ครับ นะครับ หลังแตกๆ นะครับ เอาตัวนี้กล้ามเนื้อหลายเด้อพี่น้องครับ นี่กล้ามเนื้อย่างหลายเลยตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งทางนี้ นี่เห็นบ่ เบิ่งเงาหางเอาพี่น้องครับ นี่เงาหางใหญ่ๆ นะครับเนาะ เอาตำหนิบ่มี เอายืนยกดีคือกันตัวนี้ก็ได้ นี่นะครับ เด็ดๆ เลยตัวนี้ นี่งามๆ คือกันครับพี่น้อง 12,000 ตัวนะพ่อ
12,000
อันนี้ต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์ 8
เบอร์ 8 นะครับเนาะ 12,000
สี่ ห้า
ต่อรองได้นะครับเนาะ
เบอร์ 8
ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเบอร์ 9
เบอร์ 9
ตัวนี้สิเป็นงัวแดง
หนุ่มหล่อขึ้นมาอีก
สูงนี่ 120 ได้บ่ เดี๋ยวเด้อ
น่าจะเบียดๆ เนาะ
เบียดๆ ได้เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นงูหนุ่มหล่อ เป็นงัวแดง จักเดือนละครับ
ก็น่าจะ 5 ถึง 6 เดือนขึ้นแล้วครับ
5 ถึง 6 เดือนนะครับพี่น้อง
ประมาณ เด้อ 6 เดือน
5 ถึง 6 เดือนนะครับเนาะ
รออยู่เด้อ
นี่นะครับเนาะ 5 ถึง 6 เดือนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งทางหน้านะครับพี่น้อง
ถอยนิดนึงลูก ถอยนิดนึง ถอยนิดนึง
นี่นะครับ
เอาบาดนี่
นี่ 5 ถึง 6 เดือนนะครับ สูงประมาณเบียดๆ 120 ได้นะครับ ทรงดีๆ สวย
ๆ ดูกใหญ่โค้งใหญ่ไปขุน
ครับผม นี่นะครับเด้อ นี่เบิ่งท่าย่างท่าก้าวขาพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ น้องเขาอวยจะเข้ากัน ทางนี้ลูก หันไปทางพุ่นกัน โอเค
โอเค
ตัวนี้พ่อเปิดที่เท่าไหร่ครับ
13,000 บาทครับ
13,000 นะครับเด้อ นี่นะครับ อ่ะ 13,000 ต่อได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับ ต่อรองได้แล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน นี่เบิ่งยืนเที่ยงๆ นะครับเนาะบัดนี้ อ่ะ เบิ่งแผ่นหลังนะครับ
ก็ไปคุ้มฝูงได้อยู่ดอกเนาะ
ครับ
ไปคุ้มฝูงยังได้เลย
สำหรับผู้หางัวผู้อยู่นะครับพี่น้องครับ อ่ะ ตัวนี้เลยนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวให้พ่อบุญหลาเสี่ยวจะขายจักหน่อยกันนะครับเนาะ ไปลูกไป นี่
มา
ย่างไปเจ้าของ นี่แหละครับเนาะ ธรรมชาติของงัวน้อยเนาะพี่น้อง
ธรรมชาติงัวน้อยเนาะ
นี่เบิ่งด้านซ้าย บ่มีปานบ่มีด่างนะครับเด้อ
ได้ซ้ำนี่แหละเนาะ
ไข่ดำนะครับเนาะ
โอ้ นี่ รอ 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 รอ
คันยืนดีๆ นี่งามเลยล่ะตัวนี้
มีความหล่ออยู่ดิ
เอาเบิ่งเอานะครับ นี่ยังหล่อเลยนะครับ
ขาหลังตรงเป๊ะเลยเรียบดี
แม่นครับ
นี่
ตัวที่เท่าไหร่ล่ะ
ตัวที่
9 แล้ว
9
หมายเลข 9 เลยเด้อครับพี่น้อง
หมายเลข 9 อ่ะ เป็นตัวผู้เด้อ เป็น ครับ พี่น้องเป็นตัวผู้เด้อ
ต่อไปสิพาไปเบิ่งหมายเลข 10 ครับผม
หมายเลข 10 ตัวนี้ ตัวนี้
โอ้ หมายเลข 10 อยู่นี่ บัดนี้สลับมาตัวแม่ โอ้ ตัวนี้งามเลยเหรอพี่น้องเป็นเทาบดงามบักคักเลย
เป็นตัวแม่เด้อ เป็นลูกสาวร็อกโค เขาเจ้าส่งใบมาให้อยู่เด้อ
โอ้ มันมีใบอยู่เด้อ
มีใบ พี่น้อง มีใบ
ล็อกโคเด้อครับ
ลูกสาวเด้อ ร็อกโค
นี่นะครับ ตัวนี้จักเดือนล่ะครับ
ก็น่าจะ 4 ถึง 5 เดือน
4 ถึง 5 เดือน บดจัดเต็มเลยเด้อพี่น้อง
จัดเต็ม เด้อ หัวโล้น
นี่
ตัวนี้ โล้นธรรมชาติปะผมว่า
หัวนี้โล้นธรรมชาติ
โล้นธรรมชาติครับ
สูงก็สิ 110 เลยเหรอ 110 กว่าๆ
ดูกไงหนังหนาเลย
ครับ ตัวนี้พ่อเปิดไว้เท่าไหร่
14,000 บาทครับ
ตัวนี้ 14,000 ตัวนี้งามนะพี่น้อง
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
หนังหนาขึ้นมาอีก ได้โล้นธรรมชาติ
ซื้อ 14,000 ซื้องัวน้อยสลับกันไปนำกันได้เลย
ได้เลยแล้วครับเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย
จังเอาตัวนี้กับตัวหมู่นั้นไปดีกับประมาณ 20,000 พี่น้องครับ
แม่นแม่นแม่น
หมู่นั้นตัว 6,000 เนาะ
ตัว 6,000 ตัว 7,000
ตัว 8,000 7,000 8,000 นะครับ
ไปนำกันได้
นี่ประมาณ 20,000 ไปนำกันได้เด้อพี่น้อง ในงัวสองตัวพร้อม
ครับ
อ่ะ นี่นะครับ เงาหางบักใหญ่เบิ่งพี่น้อง
สวยสวย
นี่เด้อ
ลูกสาวร็อกโคเด้อ
บดหางนี่ดำปืดเลยครับพี่น้อง ลูกของร็อกโค ตัวนี้มีใบเด้อครับเด้อพี่น้อง
มีใบเด้อ
อ่ะ นี่ ตัวนี้เด็ดๆ เลย 14,000 ครับ ตัวนี้ต่อได้เด้อครับ เฉพาะตัวนี้พี่น้อง
ต่อได้ ต่อได้
นี่ นี่เนาะ
โอ้ เล็บไหม เล็บสวย
แกงว่าเล็บงามเลยพี่น้อง เอ้า
เล็บสักจึกเลย
นี่ ตัวนี้งามครับผม
สวยสวย เบอร์
เบอร์ 10 เบอร์ 10
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เบอร์ 10 เบอร์ 10 เออ
ครับ
เบอร์ 10
เออ นี่ แต่ต่อไปพายเบิ่งเบอร์ 11 ครับ
เบอร์ 11
เบอร์ 11
เป็นตัวผู้นะครับเด้อ
ตัวผู้ไปอีกพี่น้องมานี่
<laughs> มื้อนี้หนุ่มหล่อหลายเด้อ
หนุ่มหล่อหลาย แต่ว่าตัวผู้นี่ ตัวนี้ผู้ใดอยากเอาไปคุ้มฝูงก็ได้เด้อครับเด้อ โดยเฉพาะมักออกสายดำๆจักหน่อย ตัวนี้ตันเต็มดีสูงนี่
เต็มดี
เบียดเบียด 120 อ่ะพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้งัวจักเดือนแล้วค่ะ
ก็น่าจะ 7 เดือนขึ้น
7 เดือน 8 เดือนได้เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ ลูกพ่อใดบ่ครับ ทรงดีอยู่
พ่อบ่ได้บอก
อันนี้บ่ชัดเจนเนาะ
เออ บ่ชัดเจน
เออ นี่เอาทรงดีทรงงาม
หนังหนาดีอยู่
ครับ ตัวนี้พ่อเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
15,000 บาทครับ
15,000 เด้อครับพี่น้องครับ เออ นี่เด้อ 15,000 นะครับเนาะ เออ นี่นะครับเด้อ 15,000 เอาต่ออีกพี่น้องครับ
ต่อได้ ต่อได้
จะให้เบิ่งมุมนี่ใส่กันสวยๆกับวิวกกซำสานี่ครับผม เอาเลือกเอานะครับเนาะ นี่อย่างเด็ดเลย ตัวนี้ผมให้เบิ่งความสมส่วนนะครับมุมนี้ อ่ะ มาเบิ่งมุมสูงมาดิพี่น้องครับ นี่หนังย่างหนานะครับเนาะ
หนา เขาดูเขาหนังดี
นี่นะครับ หนังย่างหนา เล็บนี่สักจึกบ่คักนะครับ นี่หลังเปๆลึกๆ
เงาหาง
ไข่สอง เดี๋ยวสิพาเบิ่งเงาหางพี่น้องมาดิ เงาหางนี่บักใหญ่เลยตัวนี้ เอ้า ใหญ่บักคักพี่น้อง มันบ่เล่นดิ สีข้างซ้ายก็บ่มีปาน เบิ่งข้างเดียวแล้วเลยนะครับเนาะ พี่น้องครับ บัดนี้ก็สิพามาเบิ่งหมายเลข 12 นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็แดงดีเลยเด้อ ผู้ใดอยากจะเอาไปคุ้มฝูงได้เลยนะครับพี่น้อง
เป็นลูก 68
เป็นลูก KF68 ตัวนี้จักเดือนแล้วพ่อ
น่าจะ 7 เดือน 7 เดือนเข้า 8 เดือน
ประมาณ 7 จะ 8 เดือนนะครับเด้อ ตัวแดงดี สูงนี่ร้อยเท่าไหร่
120 บวกๆนะ
120 กว่า ตัวนี้อยู่เท่าไหร่พ่อ
17,000 บาทครับ
17,000 ผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูง ตัวแดงหรือตัวดำมักแบบใดเอาแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อ มักสีใดนะครับเนาะ ตัวนั้นก็หนาดี ตัวนี้ก็โครงสร้างสูงใหญ่ สีดีนะครับเนาะ
สีเสมอ
หูสั้นบรามัน ขาใหญ่เด้อครับ เบิ่งใกล้ๆนี่พี่น้อง
เล็บใหญ่ดี เล็บดี
เออ เล็บดีสวยๆเลย เดี๋ยวสิย่างอ้อมให้เบิ่ง
เป็นลูกหลอดอะ
สิได้ให้เบิ่งท่าย่างพร้อมเด้อพี่น้องครับ นี่เด้อ เอาเบิ่งเอา สูง 125 ได้เด้อครับตัวนี้ อ่ะ นี่เงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับผม สีแดงดี ไข่สองนะครับเนาะ
คุ้มฝูงได้
แผ่นหลัง นะครับเด้อ คุ้มฝูงได้ เดินไปลูก เออ เดี๋ยวผมจะไล่เบิ่งท่าย่างนะครับเด้อ อ่ะ ไป ไป เออ นี่นะครับ อ่ะ
มันยืนนิ่งนะ
เออ ยืนนิ่งนะครับพี่น้อง อ่ะ มา มาลูกมาไปนี่ เดินมา อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่ นี่ เออ นี่เบิ่งท่าย่างท่าก้าวขาซื่อๆดอกครับนี่
เออ เออ นี่ โอ้
เออ เอา
เอาเลย
บ่มีปัญหา บ่มีตำหนิดอกพี่น้อง เลือกเอานะครับเนาะ
รูปหล่อเลย
ตัวใหญ่ๆ หนุ่มหล่อเลยนะครับเนาะ อ่ะ หนุ่มหล่อนะครับเนาะ เออ นี่ อ่ะ ให้เบิ่งมุมนี่ ให้เบิ่งความสมส่วนเด้อพี่น้องเด้อ หันหน้าทางนี้ลูก นี่นะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งเอา แข้งขาใหญ่ๆนะครับ นี่ เอาตัวนี้
17,000 บาท
เอา 17,000 นะครับพี่น้อง
เบอร์ 12
เบอร์ 12 นะครับพี่น้องครับ
เป็นตัวผู้
เป็นตัวผู้ ตัวงามนี่แหละครับ เดี๋ยวต่อไปพาเบิ่งเบอร์ 13 ตัวนี้ตัวแม่นี่งามงามใหญ่หนานะครับเนาะ เป็นงัวสาว ผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกตัวงามๆอยู่นะครับเนาะ ตัวนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ นี่ ตัวนี้นะครับเนาะ นี่สวยๆ เอา ตัวนี้สวยๆ งัวไอ้ลูกพ่อใดพ่อนี่
อัน KFC 9
KFC 9 เด้อครับพี่น้องครับ นี่ ตัวอย่างหนาเด้อครับเด้อพี่น้องครับ เบิ่งตัวนี้ งัวจักเดือนเหรอครับ
งัวจะเกือบปีแล้วครับ
จะเกือบปีแล้ว เงาหางนี่บักใหญ่เด้อพี่น้องครับ นี่ เงาหางใหญ่ๆนะครับเนาะ เกือบปีแล้ว สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง 125 เฮ้ย เบียด 130 บ่
โอ้ ตัวนี้ 130 ได้เด้อครับ
เบียด 30 เนาะ
30 บวกๆเลยล่ะ
มีใบหลอดด้วยครับเด้อ
มีใบมีหลอดให้ KFC 9 ผู้ใดหาแม่พันธุ์ตัวหนาๆให้ไปให้ลูกงามๆอยู่นะครับ นี่ยืนดีแล้ว เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับเนาะ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้พ่อเปิดที่เท่าไหร่ครับ
42,000 บาทครับ
ตัวนี้ 42,000 เด้อพี่น้องเด้อ เอาตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม 42,000 ตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งท่าย่างเนาะ ไล่เบิ่งท่าย่างครับผม นี่ 42,000 เป็นงัวโบดเด้อพี่น้อง
โบดครบเลย
ตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่ เบิ่งด้านขวานะครับเนาะ
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบนะครับ
KFC 9
KFC 9
เบอร์ 13 เนาะ
หนังย่างหนาครับ เบอร์ 13 นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เบอร์ 13 อ่ะ นี่เบิ่งเอานะครับเนาะ นี่โบดบักคักเลยนะครับ เดี๋ยวสิอวยข้างให้พี่น้อง อึ๊บ นี่ อันนี้อวยข้างเอาเชือกออกจากขาให้นะครับ นี่ เอาเบิ่งท่ายืนสวยๆ บัดนี้ นี่ ยืนเคียงๆแล้วบัดนี้ KFC 9 นี่บักงามเลย เท่าไหร่ก็พ่อตัวนี้
42,000 บาทครับ
42,000 เลยพี่น้อง อันนี้ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ นี่เบิ่งเล็บ เบิ่งแผ่นหลังนะครับ หูๆเด้อพี่น้องเด้อ สูงใน 130 บวกกว่าได้เด้อครับเด้อ หนังย่างหนา เอา ผู้ใดหาแบบนี้อยู่ ไม่ควรพลาดครับพี่น้อง นี่ ท่าเดินท่าก้าวขาบ่มีปัญหานะครับเนาะ นี่แหละ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ เนี่ยนะ เอา มื้อนี้ก็น่าจะมีให้ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับ
13 รายการ 16 รายการครับ กับควายเนาะ
ครับ 13 เบอร์นะครับ งัว ก็มีควายอีกสามโตนะครับ เอาเลือกเอา มักตัวใดนะครับเนาะ นี่แหละคอกพ่อบุญหลาฟาร์มครับผม กะผู้ใดบ่ทันก็ไปติดตามที่เพจได้เด้อครับพี่น้องครับ ของพ่อบุญหลาฟาร์ม
โพสต์ไว้หน้าเพจครับ
ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอจบแค่นี้ครับ